สวัสดีครับ พบกับพี่แดงอีกแล้วนะครับสำหรับ YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง Facebook Fanpage Fit Money นะครับ ชื่อเดียวกับช่อง YouTube นี้เลย เอาละครับ วันนี้พี่แดงก็ไม่ได้มีคลิปมาสอนในเรื่องของการเทรด แต่ว่ามีโอกาสได้อ่านฟีด Facebook อ่านพันทิปเนี่ย ก็เจอปัญหาหลายๆคนอาจจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆรุ่นใหม่ ที่รู้สึกว่าเบื่องาน รู้สึกขาดเป้าหมาย ไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราจะทำไปทำไม ฉันเบื่องาน เบื่อเพื่อนร่วมงาน พอเราเห็นเยอะๆเข้าเนี่ย ก็เลยมานั่งคิดดูว่าเราเคยมีอารมณ์เบื่องานแบบนี้ไหมในอดีต ก็ต้องบอกเลยครับว่าแต่ก่อนเนี่ยพี่แดงมีอารมณ์เบื่องานมาตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ <laughs> ตั้งแต่ทำงานได้แรกๆ ก็เลยหาเป้าหมายชีวิตตัวเองว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าใครเคยฟังคลิปเก่าๆของพี่แดงเนี่ย พี่แดงทำเป้าหมายเขียนติดเอาไว้ที่ผนังหน้าห้องน้ำเห็นทุกวันน่ะ พอเรามีเป้าหมายชีวิตเราก็ไม่น่าเบื่อนะครับ ถ้าเราเข้าใจสัจธรรมในหลายๆเรื่อง คราวนี้พี่แดงอายุอานามเนี่ยก็ผ่านมาเข้าเลขหลักสี่ไปแล้วเนาะ ก็เลยมาสรุปให้ฟังว่าในความคิดของพี่แดงเนี่ย อาการเบื่องาน เบื่อเพื่อนร่วมงาน เบื่อหัวหน้า เบื่อเจ้านายเนี่ย มันมีทางออก มีการแก้ไขยังไง เผื่อสำหรับน้องๆรุ่นใหม่ สำหรับคนที่เพิ่งจบมาแล้วก็เริ่มทำงานอย่างน้อยจะได้วางแผนตัวเองได้เป็น พี่แดงถือว่าตัวเองโชคดีที่อยู่ในสายของงานขาย มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้คนมากมาย มันก็เลยเหมือนกับขัดเกลาชีวิตเราไปในตัว เอาละเดี๋ยวนี้เรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับ นี่คือสิ่งที่พี่แดงเห็นในข้อความของพันทิปนะครับ เบื่องานไม่อยากทำงานขาดแรงจูงใจหมดไฟอยากหางานใหม่ อ่า บางคนก็บอกว่าเบื่องานไม่อยากไปทำงานแต่เศรษฐกิจแบบเนี้ยไม่กล้าลาออกอยู่ดีนะครับ รวมถึงเบื่อใครเบื่องานประจำบ้าง โอ้โห เชื่อไหมครับว่าคอมเมนต์หลังจากนี้เนี่ยยาวเหยียดเลย เบื่อกันทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์สุดท้ายเนี่ยพี่แดงเห็นว่ามีประโยชน์ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะตรงกับหลายๆท่านนะครับ ก็คือรู้สึกเบื่องานมากนะครับ งานใหม่ก็ไม่อยากทำอ่ะ จะออกก็ออกไม่ได้ สาเหตุที่เขาออกไม่ได้เนี่ยเขาเบื่อหลายสาเหตุนะครับ ก็คือเบื่อเพื่อนร่วมงาน เบื่อหัวหน้า เบื่องาน พอไปสมัครงานก็เหมือนกับเราอายุเยอะนะครับ จะลาออกก็ไม่มีงานทำก็ไม่ได้ เพราะว่ามีภาระค่าผ่อนบ้าน ค่าเทอมลูก เคยทำงานเสริมอื่นๆแล้วเหมือนกัน แต่ก็รู้สึกว่าร่างกายไม่ไหว เคยไปสมัครงานมาหลายที่แล้วก็ยังไม่ได้ผลอะไร นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เจอในในชีวิตจริง แล้วก็ในชีวิตของเขาด้วยนะครับ พี่แดงก็เลยสรุปออกมาว่า สาเหตุหลักๆ สี่ อย่าง สรุปจากประสบการณ์ของตัวเองนะ ที่อายุผ่านร้อนผ่านหนาวมา สี่สิบ กว่าปี พี่แดงสรุปได้ สี่ อย่าง สาเหตุที่ทำให้คนเราเนี่ยไม่มีทางเลือก หรือตามหัวข้อที่บอกชีวิตเราใครกำหนดนะครับ มีอยู่สี่อย่างก็คือไม่มีเวลา อย่างแรกคือไม่มีเวลา เดี๋ยวพี่แดงจะขยายความในแต่ละอันนะครับ อย่างที่สองคือไม่มีทางเลือก อย่างที่สามคือมีภาระ อ่า ตรงนี้ก็เหมือนเป็นกระทู้พันทิปอันล่าสุดนะครับ อย่างที่สี่คือขาดทักษะ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่พี่แดงสรุปออกมาว่าชีวิตเราใครกำหนด เราจะกำหนดชีวิตตัวเราเองได้ถ้าเรามีสี่ข้อนี้ นะครับ เอาละ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยว่าแต่ละอย่างคืออะไร อย่างแรกเลยก็คือคำว่าไม่มีเวลา คนทุกคนมีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดย แปด ชั่วโมงแรกเนี่ยส่วนใหญ่เรานอน ถ้าสมมติว่าเรานอนเที่ยงคืนก็ประมาณ แปด โมง แต่แน่นอนว่าบางคนก็ไม่ได้นอน แปด ชั่วโมง บางคนก็ หก ชั่วโมง บางคนก็ ห้า ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงก็มี แต่โดยค่าเฉลี่ยแล้วก็คือประมาณ แปด ชั่วโมง สำหรับสาวๆก็ถ้านอนน้อยกว่า แปด ก็เดี๋ยวจะไม่สดใสไม่เฟรชชี่เนาะ อ่า เพราะฉะนั้นค่าโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ แปด ชั่วโมงในการนอน นั่นหมายความว่าในชีวิตของเราเนี่ย หนึ่งในสามเราใช้ไปกับการนอนแล้ว แล้วอีก แปด ชั่วโมงที่เหลือเราเอามาทำอะไรก็คือเอาไปทำงาน ก็คือเข้างาน เก้าโมงเลิกงาน ห้าโมงเย็น เพราะฉะนั้นเวลาเฉลี่ยของการทำงานก็อยู่ที่ประมาณ แปด ชั่วโมง แปด ชั่วโมงนี้เนี่ยเราลองพิจารณาดูว่าทำงานเต็มที่ไหม นะครับ ถ้าเราทำงานเต็มที่พี่แดงเชื่อว่าเราจะได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราได้ทำงานนั้นแน่นอนนะครับ แล้วหลังจากนอนหลังจากทำงานแล้วเนี่ยมันจะเหลืออีก แปด ชั่วโมงสุดท้าย แปด ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นเวลาอิสระ มันขึ้นอยู่กับว่าคนเราเนี่ยเอาไปใช้จ่ายอะไร เอาไปใช้กับอะไรให้มันเกิดประโยชน์หรือเปล่า อย่างเช่นบางคนเนี่ย แปด ชั่วโมงเอาไปกินเที่ยวดูหนังฟังเพลงนัดเพื่อน เป็นการผ่อนคลายถูกไหม แต่หลายคนก็ทำหลายวัน ไม่ได้ทำแค่อาทิตย์ละครั้ง หรือไม่ได้ทำแค่สัปดาห์ละครั้ง เรียกว่าแทบจะทุกวันอะประหนึ่งว่าเราทำงานมาเครียดทั้งวันแล้วเราต้องปลดปล่อย แต่มันปลดปล่อยทุกวันมันก็ไม่ไหว แปด ชั่วโมงที่เหลือบางคนเนี่ยเอาไปทำงานเสริม เช่นทำ โอ ที จากที่ทำงานเดิม หรือบางคนก็ไปทำงานเสริมที่เป็นคนละประเภทกันเลย หรือบางคน แปด ชั่วโมงเนี่ยเอาไปศึกษาเพิ่มเติมเรียนรู้ลงคอร์สเรียนเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น แปด ชั่วโมงที่เหลือตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เวลาได้คุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน บางคนก็กินเหล้าเมายาธรรมดา ซึ่งพี่แดงมองว่ามันเป็นเรื่องที่เสียเปล่า ในอดีตที่ผ่านมา แปด ชั่วโมงของพี่แดงตรงเนี้ยพี่แดงรู้สึกว่ามันมีค่ามาก มันต้องทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะพัฒนาตัวเอง เราจะถีบตัวเองให้ให้มันเกิดประโยชน์มากขึ้นนะครับ แล้วในอดีตเนี่ย แปด ชั่วโมงทำงานของพี่แดงเนี่ยไม่ค่อยได้ทำ แปด ชั่วโมงนะ ส่วนใหญ่จะเกินทั้งนั้น เนื่องจากเป็นฝ่ายขาย เราลองนึกภาพนะ เราเป็นฝ่ายขายเนี่ย ถ้าเราทำงานเต็มเวลา เราได้ผลงานได้สมมติได้สิบ แต่ถ้าเราทำเกินเวลาได้ สิบเอ็ด ได้ สิบสอง เพราะว่าฝ่ายขายวัดกันที่ผลงาน ถูกไหม เพราะฉะนั้น แปด ชั่วโมงในการทำงานของพี่แดงมันมักจะลามมา แปด ชั่วโมงตรงนี้เสมอเลย พี่แดงก็เลยได้ข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน แล้วก็การขโมยเวลาทำงาน ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องเลวร้ายร้ายแรงแต่ไม่ใช่นะอ่าการการที่พี่แดงบอกว่าขโมยเวลาในที่นี้เนี่ยพี่แดงได้ข้อสรุปแล้วก็พอได้ข้อสรุปก็เลยดำเนินการมาตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าๆแล้วนะครับในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่า แปด ชั่วโมงแรกเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้มันคือการนอนนะครับแต่ก่อนนอนเนี่ยพี่แดงก็นำบทขายมาบันทึกเป็น เอ็ม พี สาม แล้วก็ใส่หูฟังตอนนอนด้วยนะเพื่อที่ว่าพอเวลาที่เราตื่นมาเนี่ยไอเสียงที่มันแว่วๆในหูสุดท้ายแล้วมันจำเข้าไปในสมองมันทำให้เวลาเราออกไป present งานเนี่ยมันทำงานได้ดีนะครับเห็นไหมทำทำแม้กระทั่งตอนนอนคือมุ่งมั่นมากหลังจากนั้นเนี่ยพี่แดงได้ข้อสรุปเลยก็คือไอชั่วโมงการทำงานแปดชั่วโมงตรงนี้เนี่ยถ้าเรารวบ ถ้าเรารวบไปกับแปดชั่วโมงที่เราว่างของเราเนี่ยแล้วทำงานร่วมกันมันจะได้ผลดีเป็นที่สุดหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าสมมุติว่าในแปดชั่วโมงเนี่ยเราทำงานประจำแปดชั่วโมงที่เหลือเนี่ยเราก็ควรทำในสิ่งที่มันละม้ายคล้ายคลึงกันถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในงานขายเราขายสินค้าของบริษัทพอเราแปดชั่วโมงตรงนี้เราก็ทำงานขายในสินค้าที่เกี่ยวข้องกับบริษัทก็ได้อาอาจจะไม่ต้องเป็นสินค้าเดียวกันนะเดี๋ยวมันจะเป็น มันก็น่าเกลียดกันไปเราก็ทำแต่แต่ขออยู่ใน field เดียวกันนึกออกไหมกับอีกอย่างหนึ่งก็คือพี่แดงมีความคิดอย่างนี้ว่าแปดชั่วโมงในการทำงานเนี่ยถ้าสมมติว่าเราทำงานให้กับบริษัทมันก็เหมือนกับว่าเราทำให้บริษัทมีรายได้มากขึ้นทำให้บริษัทร่ำรวยมากขึ้นถูกไหมแต่ถ้าสมมุติว่า ในแปดชั่วโมงตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำเป็น กิจการของตัวเอง อ่าเราทำเป็นกิจการของตัวเองมันจะทำให้เราได้ประโยชน์สูงสุดเลยเพราะว่าในแปดชั่วโมงที่เราตั้งใจทำงานจริงๆเนี่ยมันก็คืองานของเราเป็นธุรกิจของเรากับแปดชั่วโมงที่เราเนื้อนอกเหนือจากการทำงานเนี่ยก็คือเราหาความรู้เพิ่มเราก็ยังเป็นที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเราอยู่ดี นึกออกไหมมันเลยกลายเป็นว่าชั่วโมงทำงานเราก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยชั่วโมงหลังเลิกงานเราก็ยังทำที่เกี่ยวข้องกับกิจการการใช้เวลาในยี่สิบสี่ชั่วโมงของพี่แดงเนี่ยมันก็เลยเพิ่มมูลค่าได้มากเพราะมันทำในสิ่งที่เราทำเป็นกิจการของตัวเองอ่า ต่อไป คนหลายคนเนี่ยชอบคิดว่าเวลาในแต่ละวันของเราเนี่ยก็คือนาฬิกาแบบนี้ก็คือพอจบแปดชั่วโมงแปดชั่วโมงแปดชั่วโมงครบหนึ่งวันปั๊บไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยเริ่มต้นใหม่นะครับพี่แดงถูกสอนมาว่าเวลาชีวิตของเรามันไม่ใช่นาฬิกาแบบนี้เพราะว่านาฬิกาแบบนี้เขาจะรู้สึกว่าเดี๋ยวมันเดินครบหกสิบวินาทีมันก็เริ่มหนึ่งนาทีใหม่พอมันครบหกสิบนาทีเดี๋ยวมันก็เริ่มชั่วโมงใหม่พอครบหนึ่งวันปั๊บเดี๋ยววันใหม่มันก็เริ่ม มองในแง่นั้นมันก็ถูกถ้าเรามองในแง่ที่ว่าความสิ้นหวังความผิดหวังเนี่ยเดี๋ยวมันก็จบวันใหม่มันก็เริ่มขึ้นอันนั้นถูกแต่ถ้าสมมุติว่าเรามองในเรื่องของการใช้เวลาให้อย่างคุ้มค่าการบริหารเวลาให้เป็นเนี่ย การมองว่าเวลาชีวิตของเราเป็นแบบนี้คือไม่ถูกจริงๆแล้วเวลาชีวิตของเรามันควรจะเป็นนาฬิกาทราย นะครับนาฬิกาทรายคือทันทีที่เราคว่ำปั๊บใช้ก็หมดไม่ใช้ก็หมด วันนี้เรามีเวลาหนึ่งชั่วโมงเท่ากัน ถ้าเราไม่ใช้เรานอนนิ่งๆอย่างเดียวมันก็หมด ใช้ก็หมดไม่ใช้ก็หมด แล้วถ้าเราอยากจะให้มันมีการเปลี่ยนแปลง เราต้องออกแรงกระทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้เวลาในชีวิตของเราเริ่มเดินใหม่ นะครับ หลายครั้งที่คนก็บอกว่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้สู้ใหม่นะครับ อันนี้เห็นด้วยครับ ปลอบใจตัวเองอย่าปลอบใจบ่อย ปลอบใจตัวเองแต่อย่าปลอบใจบ่อยนะครับ มันเหมือนกับเรายอมแพ้ในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นพี่แดงก็เลยอยากจะให้ทุกคนมองความคิดว่าเวลาในชีวิตของเราเนี่ยมันจะเป็นนาฬิกาทรายนะครับ มันใช้ก็หมด ไม่ใช้ก็หมด เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด แน่นอนว่าชีวิตเราก็จะดีขึ้นนะครับ เอาละ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของข้อหนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องของไม่มีเวลา ในส่วนข้อสอง หลายคนที่พี่แดงเจอก็คือเขาไม่มีทางเลือก ไอ้คำว่าไม่มีทางเลือก หมายความว่ายังไง ก็คือหลายคนชอบบอกว่าก็ฉันไม่รวยแบบเขานี่ ก็ฉันไม่ได้มีครอบครัว support นี่ ฉันไม่ได้มีเจ้านายรักนี่ ฉันไม่มีทางเลือก ฉันก็เลยต้องทำแบบนี้ นี่คือสิ่งที่พี่แดงได้ยิน จริงๆแล้วทุกคนมีทางเลือก ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นั่นหมายความว่าเราได้เลือกไปแล้ว เหมือนอย่างภาพคนนี้นะครับ เป็นชายหนุ่มที่นอนดูทีวีแบบหมดอาลัยตายอยาก ถามว่าเขาได้เลือกไหม เขามีทางเลือกไหม เขาอาจจะมองว่าก็ฉันตกงานนี่ ฉันไม่มีทางเลือก ก็เลยนอนดูทีวีในช่วงขณะรอใบสัมภาษณ์งานเรียกตัว อันนี้เขามองว่าเขาไม่มีทางเลือก เขาเลยนอนดูทีวี แต่จริงๆ นั่นหมายความว่าเขาเลือกแล้วที่จะนอนดูทีวี ไม่เลือกที่จะออกไปหางานเพิ่ม ออกไปหางานทำอย่างอื่นเพิ่ม ในสภาวะแบบนี้เนี่ย จริงๆ ต่างประเทศเนี่ย เขาก็จะมีคำเรียกนะครับ ก็คือ lying flat นะครับ หรือถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าชาวนีทนะครับ ชาวนีทมีมาเป็นช่วงๆ พอหมดช่วงเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ย กลุ่มคนพวกนี้ก็จะไม่ค่อยมีละ ก็จะกลับมาฟื้นฟูกลับมาเป็นคน active เหมือนเดิม ส่วนใหญ่จะเป็นในช่วงเศรษฐกิจมันตกสะเก็ด พวกนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเป็นไปได้เขาไม่อยากทำอะไร เกาะคนอื่นกินไปก่อน ซึ่งคนอื่นก็คือพ่อแม่ครอบครัว อย่างชาวนีทของประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ก็คือเขาจะเกาะพ่อแม่นะครับ ไม่ออกไปไหนอยู่แต่ในบ้านเล่นมือถือเล่นคอมไปเรื่อยใช้ชีวิตผ่านไปวันๆ หรือชาว lying flat ของต่างประเทศของทางฝั่งอเมริกายุโรปจีนอะไรประมาณนี้ บางคนมีความคิดที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องทำงานในสายอาชีพเฉพาะทางก็ได้ ทำงานรับจ้างทั่วไปที่ไม่ต้องมีภาระผูกพัน ไม่ต้องโดนเรียกตัว ไม่ต้องมาคิดงานต่อที่บ้าน พอได้เงินมาหนึ่งวัน สามารถใช้ต่อได้อีกสามวัน หลังจากนั้นอีกสามวันเขาก็จะนอนอยู่บ้านเล่นเกมดูมือถือดู YouTube ดู Netflix ไปเรื่อย พอเงินหมดก็ค่อยออกไปทำงาน เราลองนึกภาพดูนะครับ กลุ่มคนประเภทนี้เนี่ยถ้ามีอยู่เยอะๆเนี่ยเป็นภาระต่อตัวเองและคนรอบข้างในอนาคตแน่นอน เพราะคนพวกนี้เนี่ยเขาจะมองระยะสั้น มองแค่ความสุขของตัวเอง แต่เขาลืมนึกไปว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเกิดเขามีเหตุจำเป็นที่ต้องใช้เงินจริงๆ เงินมากเงินน้อยก็แล้วแต่ เนื่องจากสุขภาพหรือความต้องการส่วนตัวเนี่ยเขาก็ไม่มีนะ นอนนอนดูทีวีไปวันดีคืนดี อยากจะเล่นเกมเพย์ขึ้นมา ก็ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดี ก็ไปรบกวนคนรอบข้าง นอนไปกินป๊อปคอร์นดูทีวีไปสุดท้ายอ้วนไขมันเส้นเลือดอุดตันก็ต้องมีค่ารักษาอยู่ดีนะครับแต่คนพวกนี้เขาไม่ได้คิดถึงแบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเรามีคนรอบข้างที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ยพี่แดงแนะนำว่าควรจะต้องรีบเตือนให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมโดยด่วนเลยอันนี้ในเรื่องของคำว่าไม่มีทางเลือกคนทุกคนพี่แดงเชื่อว่ามีทางเลือกเสมอขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกทางไหนทุกครั้งที่เราเลือกทางหนึ่งเราจะต้องสูญเสียทางเลือกอีกทางหนึ่งเสมอเลือกที่จะทำงานหนักเราก็จะอดสบายถ้าวันนี้เราเลือกทางที่มันสบายในอนาคตเราลำบากมันเป็นทางเลือกที่เป็นช้อยที่เราเลือกได้แค่ทางใดทางหนึ่งแต่แน่นอนว่าในสัญชาตญาณของมนุษย์เนาะก็จะเลือกในส่วนของความสบายไว้ก่อน อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปรับเปลี่ยนความคิดของเราว่าถ้าทางสบายมักไปลำบากเราคิดเอาไว้เสมอว่าถ้าวันนี้เราสบายวันข้างหน้าเราจะลำบากแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ในในในเส้นทางที่เราคิดว่ามองอนาคตเผื่อไว้ข้างหน้าอีกสักห้าปีสิบปีด้วยอ่าเอาละ ทางข้อที่สามนะครับ ก็คือมีภาระจากกระทู้พันทิปอันสุดท้ายเลยนะครับอันสุดท้ายเนี่ยเขาจะเขียนเลยว่าเขาอยากจะปรับเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะทำอะไรอย่างอื่นบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยทำอะไรไม่ได้เนื่องจากมีภาระภาระที่เราเป็นหนี้เนี่ยมันเป็นหนี้ดีหรือหนี้เสียโชคดีของพี่แดงเลยก็คือพี่แดงมีโอกาสได้อ่านหนังสือเรื่องพ่อรวยสอนลูกตั้งแต่ตอนมหาวิทยาลัยตอนมหาวิทยาลัยเนี่ยยังจำได้เลยหนังสือพ่อรวยสอนลูกออกมาเนี่ยโอ้โห best seller แต่ณเวลานั้นเนี่ยเราเป็นนักศึกษาจะไปซื้อหนังสือเล่มละ สองสามร้อย มันไม่ไหวพี่แดงก็เลยเข้าไปห้องสมุดแล้วก็ยืมยืมมาแล้วก็ถ่ายเอกสารถ่ายในมหาลัยมันถูกอะเนาะอ่าจำได้เลยว่าเล่มที่มีประโยชน์ของพี่แดงคือพ่อรวยสอนลูกเล่มที่หนึ่งกับเล่มที่สองก็คือเรื่องของเงินสี่ด้านแล้วก็หนี้ดีหนี้เสีย ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยพี่แดงรู้เลยว่าอ๋อเราทำยังไงเราถึงจะจะหลีกเลี่ยงหนี้เสียได้หนี้เสียส่วนใหญ่มันคือ want นะครับมันคือความต้องการเช่นอยากได้มือถือใหม่อยากได้รถใหม่อยากได้บ้านใหม่อยากได้อุปกรณ์ไฮเทค gadget ใหม่ๆอันนี้คือ want แต่ถ้าเราเอา want ของเราเนี่ยมาสร้างเป็นหนี้ที่มันสร้างเงินให้กับเราได้ตรงนั้นต่างหากที่พี่แดงมองว่ามันจะช่วยต่อยอดได้ทุกอย่างสามารถเป็นหนี้ดีได้ถ้าสมมติว่าเรานำมาใช้และก่อให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นนะครับทุกอย่างในเรื่องของการบริหารการเงินเนี่ยเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับมันมันไม่ใช่เรื่องยากถ้าเราย้อนกลับไปกับ ชาว Lying Flat กับ Need เนี่ยเราจะเห็นว่าคนพวกนั้นเขาจะไม่ทำอะไรถูกไหมแล้วก็จะบอกว่าเงินไม่สำคัญหรอกความสุขสำคัญกว่าการใช้ชีวิตในปัจจุบันสำคัญกว่าแต่อย่างที่บอกแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินน่ะซื้อความสุขไม่ได้แต่มันซื้อได้แค่บ้านรถเสื้อผ้าอาหารยาการศึกษาแค่นั้นจริงๆนะ <laughs> อันนี้คือเพจคำคมของช็อปโปรนะครับพี่แดงชอบตรงนี้มากเพราะรู้สึกว่ามันเป็นการแซวเล็กๆอะเนาะเงินน่ะซื้อความสุขไม่ได้หรอกแต่มันซื้อบ้านได้ซื้อรถได้ <laughs> หลายคนก็รู้สึกว่าอ้าวนั่นแหละมันมันมันก็คือความสุขก็ใช่ไงครับการที่เราอยากจะมีความสุขจากการที่เราได้ขับรถคันใหม่ๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยนั่นหมายความว่าเราก็ต้องใช้เงิน แล้วถ้าเราไม่ทำงานเรามัวแต่นอนเราจะได้ซื้อรถใหม่เพื่อมีความสุขในส่วนตัวของเราไหมนะครับมันก็ไม่มีถูกไหมนะความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนความสุขอยู่ที่การได้ปลูกต้นไม้การได้ไปเดินสวนหย่อมการได้ออกกำลังกายการได้เล่นกับเด็กเล่นกับแมวเล่นกับหมาแน่นอนครับตรงนั้นความสุขซื้อไม่ได้แต่ถ้าสมมติว่าเราเล่นกับหมาเล่นกับแมวแต่ไม่มีเงินซื้ออาหารให้มันมันเริ่มจะไม่สุขละถูกไหมเออเรานอนเล่นกับแมวฟัดกับแมวเขี่ยพุงแมวไปเรื่อยๆในแต่ละวันวันดีคืนดีอยู่ๆมันเป็นโรคขึ้นมาป่วยขึ้นมาพาไปหาหมอแต่เราไม่มีตังค์ เพราะฉะนั้นเงินจึงเป็นสิ่งสำคัญถึงแม้ว่ามันจะซื้อความสุขไม่ได้ในทุกๆเรื่องแต่มันก็ช่วยให้เรามีความสุขได้ในหลายๆเรื่องนะครับอันนี้ในในในมุมมองของพี่แดงนะไม่จำเป็นต้องรวยมากๆขอให้มีพอใช้ในวันเวลาที่เราจำเป็น อ่าประมาณนั้นนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยก็คือสิ่งที่พี่แดงรู้สึกว่าคนเราขาดมากๆคนไทยเรานะขาดมากๆเลยก็คือในเรื่องของขาดทักษะทางอาชีพแล้วก็ความรู้ทางด้านการเงินพี่แดงย้อนไปที่ตัวเองแล้วกันนะมันมีสิ่งหนึ่งที่พี่แดงเคยพูดในคลิปเก่าๆบ่อยๆเลยก็คือถ้าเรามีเวลาว่างให้เราเติมทักษะความรู้เนี่ยประสบการณ์ในเรื่องของงานอื่นๆด้วยที่นอกเหนือจากงานที่เราทำให้มันเป็นลิ้นชักความรู้เก็บเอาไว้ในคลังสมองของเราสมัยก่อนอินเทอร์เน็ตมันยังไม่แพร่หลายเพราะฉะนั้นมันจะมีพวกสัมมนามติชนอะคาเดมี่ มีพวกเส้นทางเศรษฐีมีเทคโนโลยีการเกษตรมีสัมมนาอาชีพแฟรนไชส์ เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวยอะไรต่างๆเนี่ยเชื่อไหมครับว่าซื้อทุกเล่มแล้วทุกครั้งที่เขามีจัดสัมมนา ถ้ามีฟรีเนี่ยพี่แดงลงทะเบียนไปเลยเคยไปเรียนเขียนบทความเคยไปเรียนทำอาหารเคยไปเรียนหลายอย่างมากๆอันไหนที่เสียตังค์แล้วไม่แพงเกินไปพี่แดงก็ลงทะเบียนเรียน พี่ส้มโอก็ไปดูลายมือที่จุฬาอะไรเงี้ยคือไปดูนี่ไปดูลายมือนี่ไปเรียนนะ <laughs> ไปเรียนดูลายมือดูฮวงจุ้ย อะไรก็ได้ขอให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้ศึกษาแล้วก็เก็บเข้าไปสู่ในลิ้นชักในสมองของเราเพราะว่าเวลาที่เราจนตอกจนแต้มเนี่ยมันจะประมวลขึ้นมาเองพี่แดงมี passive income ช่วงแรกๆก็คือในเรื่องของตู้กดน้ำหยอดเหรียญ อ่า Waternet ตั้งแต่สมัยโอ้หลายสิบปีจนมันคืนทุนไม่รู้กี่เท่าไปละเวลาที่เราจนตรอกเช่นเราเปลี่ยนงาน ในหัวเราเนี่ยถ้าคนที่ไม่เคยเก็บประสบการณ์ความรู้ใดๆมาก่อนในหัวก็จะรู้สึกว่าฉันจะต้องทำแต่งานสายอาชีพเดิมเท่านั้นฉันต้องสมัครงานในสายอาชีพเดิมหรือถ้าไม่อยากทำงานแบบเดิมเขาก็จะคิดขึ้นว่าแล้วฉันจะทำอะไรดีซึ่งในหัวตอนนั้นพี่แดงเชื่อว่าหลายคนก็คิดขึ้นมาว่าเราจะขายของตลาดนัดเปิดท้ายขายของหรือไม่ถ้าเป็นปัจจุบันก็ขายอีคอมเมิร์ซรับมาซื้อมาขายไปขายใน Lazada ขายใน Shopee ซึ่งใครๆก็คิดแบบนั้นมันไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างจากชาวบ้านเลย แต่ถ้าสมมุติว่าคนอยากจะฉีกตัวเองออกมาว่าฉันจะทำอาหารขายฉันจะทำเทียนหอมขาย ถามว่าในตอนนั้นตัวเองมีความรู้ไหมไม่มี พอไม่มีเสร็จก็ต้องไปศึกษาเรียนรู้ แล้วพอศึกษาเสร็จปรากฏรู้ว่ามันไม่ใช่ทางของเรา เราทำแล้วมันไม่สวย เราวาดเทียนแล้วมันไม่สวย ไม่มีจินตนาการใหม่เพิ่มเติม สุดท้ายเทียนขายไม่ออก แล้วเราจะกลับตัวตอนนั้นก็คือเราขาดทุนเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาไปเรียบร้อยละ นึกออกไหม แต่ถ้าสมมติว่าในระหว่างที่เรายังไม่เดือดร้อนอะไร เราเรียนรู้ทักษะอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ย กลายเป็นว่าพอเราอยากจะทำเทียนหอมตอนที่ตกงานปั๊บ เราอาจจะนึกขึ้นได้ อ๋อ เทียนหอมเนี่ยจริงๆแล้วตลาดมันก็แคบนะ แต่ถ้าเราสามารถออกต่างประเทศได้แน่นอนมันมันจะมียอดซื้อที่เยอะนะ แต่คนไทยไม่นิยมเทียนหอม ถ้าเทียนหอมก็ต้องไปทางสปา นึกออกไหมครับ คือมันจะมีคลังข้อมูลที่โผล่ขึ้นมา โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกในจังหวะเวลาที่มันไม่เหมาะสม ถ้าเป็นไปได้พี่แดงก็แนะนำว่าเรียนรู้ไปเถอะครับ อะไรก็ได้ในสิ่งที่เราไม่เกี่ยวข้องกับเราก็ได้ เรียนรู้ไปเดือนละอย่างสองอย่างได้หมดนะครับ และสิ่งสุดท้ายเลยเนี่ย ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ร่างกายคนเรามันมีการเสื่อมสลาย มันมีวันเวลาที่จะโรยลาลง นั่นหมายความว่าเราก็จะใช้ร่างกายในการหาเงินได้น้อยลง เพราะฉะนั้นความรู้ทางการเงินเพื่อให้เงินมันทำงานให้เราเนี่ย มันจึงเป็นเรื่องจำเป็น แต่เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเรียนรู้การเงินในตอนที่เรามีตังค์นะ เราสามารถเรียนรู้การเงินได้ตั้งแต่ตอนที่เราไม่มีตังค์ก็สามารถทำได้ พี่แดงมีโอกาสได้เห็นตารางหนึ่งแล้วรู้สึกว่า มันใช่ เป็นสองคน คนแรกชื่อนายขยันออม นายขยันออมอายุ ยี่สิบห้า ปี ออมต่อเดือนเดือนละหมื่นหนึ่ง เป็นเวลา สามสิบห้า ปี ก็คือออมจนเกษียณเลย มีเงินต้นทั้งหมด สี่ล้านสอง สมมุติว่านายขยันออมเนี่ยไม่รู้เรื่องการลงทุน ไม่รู้เรื่องการเงินเลย เอาเงินไปฝากธนาคารนะครับ ได้ผลตอบแทนที่ สองเปอร์เซ็นต์ พอตอนเกษียณเขาจะมีเงิน หก ล้านบาท กลับกันมาที่นายชนะฉลาดลงทุน ออมต่อเดือนแค่ สองพัน เอง น้อยกว่าคนแรกตั้ง แปดพัน ใช้เวลาออม สามสิบห้า ปี รวมเงินต้นก็แค่ แปดแสนสี่หมื่น แต่เขาสามารถหาแหล่งลงทุนได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วตอนเกษียณเนี่ยเขามีเงิน สิบสอง ล้าน ออมน้อยกว่า เงินต้นน้อยกว่า ใช้ความรู้ทางด้านการเงินมากกว่า แค่ข้อเดียว เขาก็สามารถที่จะมีเงินเกษียณได้มากกว่าคนที่ออมมาทั้งชีวิต นึกออกไหม เพราะฉะนั้นความรู้ทางการเงินเป็นเรื่องที่สำคัญ ไม่จำเป็นต้องเรียนมันตอนที่เรามีเงิน เราเรียนตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเงิน เราก็จะได้เปรียบ เหมือนดังคลิปเก่าที่พี่แดงเคยทำคลิปเอาไว้ให้ให้มีลิงก์อยู่ทางขวาแล้วกันนะครับ ก็คือ คนที่ออม แปด ปีตั้งแต่เรียนจบ ออมแค่ แปด ปีนะ หลังจากนั้นเลิกออม ให้เงินมันทำงานของมัน จนกระทั่งเกษียณ กับอีกคนนึง แปด ปีแรกไม่ทันได้ออม แต่สุดท้ายแล้วพอเริ่มทำงานอยู่ตัวปุ๊บ ก็เลยจึงเริ่มออม คราวนี้ออมทั้งชีวิตเลย จนกระทั่งเกษียณ เชื่อไหมครับ คนแรกมีเงินมากกว่าคนที่สอง คนแรกมีเงินมากกว่าคนที่สองทั้งๆที่ผลตอบแทนเท่ากัน แล้วปัจจัยมันคืออะไร ปัจจัยคือเริ่มต้นเร็วกว่า เพราะว่าการลงทุนพี่แดงบอกเสมอว่ามีอยู่แค่สามอย่าง อย่างแรกเลยก็คือเวลา ถ้าเราออมเร็วกว่า เราชนะคนที่ออมช้ากว่า อย่างที่สองคืออัตราผลตอบแทน ถ้าตรงไหนมีอัตราผลตอบแทนที่ดีกว่า ตรงนั้นจะทำให้เราเหนื่อยน้อยลง และอย่างที่สามก็คือเงินต้น แต่ถ้าวันนี้เงินต้นเราน้อย เราก็ยังมีข้อได้เปรียบอีกสองอย่าง ก็คือเริ่มต้นเร็วกับอัตราผลตอบแทนที่มากกว่า วันนี้พี่แดงก็เลยมาอยู่ในเส้นทางสายลงทุน เพราะฉะนั้นเส้นทางสายลงทุนเนี่ยผลตอบแทนมันไม่ใช่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราวัดกันที่เป็นต่อเดือนเลยก็ยังได้ ขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ขึ้นอยู่กับเครื่องมือทางการเงินที่เราใช้งานนะครับ ในอดีตอาจจะมองว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โห นั่นก็เยอะแล้วนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แล้วนะ ปัจจุบันนี้แพลตฟอร์มทางการเงินอื่นๆต่างๆมากมายเนี่ย มันให้ผลตอบแทนที่มากกว่าการลงทุนในอดีตหลายเท่า ขอให้เรามีความรู้ที่เพิ่มเติมมากขึ้นเท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าคนอายุสัก สามสิบสี่สิบ ก็มีโอกาสเป็นเศรษฐีได้ในอนาคต ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เอาละ มาถึงสไลด์สุดท้าย <laughs> ข้อสรุปของพี่แดงเนี่ยก็คือถ้าเป็นไปได้นะ ให้ปราศจากหนี้ และก็มีความรู้ทางด้านการเงินการลงทุน เพิ่มทักษะให้กับตัวเอง และบริหารเวลาให้เป็น อันนี้คือ สี่ อย่างที่พี่แดงรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่หล่อหลอมพี่แดงมาตั้งแต่ทำงานจนกระทั่งอายุ สี่สิบ กว่าปีเนี่ยปราศจากหนี้นะครับ รถทุกคันที่พี่แดงเปลี่ยนมีบางคันที่ผ่อนบ้าง แต่ก็ผ่อนไม่แทบจะไม่เคยครบกำหนดเขาสักที หลายคนจะบอกว่าระหว่างโปะหนี้บ้านกับโปะหนี้รถโปะอันไหนก่อนดี คือถ้าเป็นไปได้ก็โปะหนี้บ้าน หรือถ้าคนไหนมีหนี้แค่รถ ก็จะมีคนบอกว่าไม่ต้องไปปิดยอดรถหรอก เพราะว่ารถเนี่ยมันหารตลอด มันหารครบหมดแล้ว เราผ่อน สี่ ปี เราผ่อน ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีเนี่ย ทางไฟแนนซ์เนี่ยเขาจับหารเป็นดอกเบี้ยเราครบหมดแล้ว ไม่จำเป็นต้องรีบโปะหมดก็ได้ จริงๆไม่ไม่ถูกทั้งหมดนะ ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินแล้วเราโปะยอดหนี้รถเนี่ย พี่แดงทำบ่อย พี่แดงมีรถทั้งหมดที่เคยผ่านมาเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะมีแค่สามคันที่ผ่อน นอกนั้นก็ซื้อสดหมดนะครับ แต่สามคันที่ผ่อนก็เรียกว่าแทบจะไม่เคยผ่อนจนครบกำหนดเลย ผ่านไปได้ปีหนึ่งปั๊บ เรามีเงินก้อนจากโบนัสเนี่ย เราโปะเลย ทันทีที่เราโปะหมดเนี่ย ดอกเบี้ยมีเท่าไหร่เขาหารให้เราลดให้เราครึ่งหนึ่งนะ สมมุติว่าเราเหลือยอดหนี้อยู่ สองแสน นะครับ หนี้ลด สองแสน ใน สองแสน นั้นเนี่ยเป็นดอกเบี้ยสักแสนหนึ่ง อันนี้พี่แดงสมมติตัวเลขเว่อร์ๆไปนะ อ่ะ มีดอกเบี้ยสักแสนหนึ่ง สมมติเราโปะหมดเลยนะ แสนหนึ่งที่เป็นดอกเบี้ยเขาลดลงให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราจะเหลือดอกเบี้ยเสียแค่ ห้าหมื่น เท่ากับเราประหยัดไปได้ ห้าหมื่น ดอกเบี้ยลดถ้าโปะหมดเขาลดให้เราครึ่ง ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่ง อันนี้พี่แดงใช้มาหลายไฟแนนซ์ละ เป็นเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นทุกไฟแนนซ์แหละ มันเป็นกติกาเขา ถ้า โปะหมดนะครับ ลดครึ่งหนึ่งอ่าเพราะฉะนั้นใครมีเงินก็ไม่จำเป็นจะต้องไปรอว่ารถต้องผ่อนตามระยะเวลาโปะหมดได้นะครับ ส่วนบ้านเนี่ยย้ายมาหลายหลัง ทุกหลังก็โปะเหมือนกัน เพราะว่าดอกเบี้ยบ้านเนี่ยจะเป็นลดต้นลดดอก ตอนสิ้นเดือนมีเงินเข้ามาก้อนหนึ่งจากเงินเดือนเราก็โปะ พอกลางเดือนมีเงินเข้ามาอีกก้อนหนึ่งเราก็โปะ โปะกลางเดือนจะเป็นการตัดยอดเงินต้นทั้งหมด เพราะว่าดอกเบี้ยเราจ่ายไปแล้ว พี่ส้มโอเขาจะแบ่งจ่ายเป็นเดือนละสองครั้งอะจริงๆจ่ายเดือนละครั้ง แต่ว่าพยายามทำตัวเองให้จ่ายสองครั้ง ก็คือกลางเดือนเนี่ยจะเป็นการตัดต้นนะครับ จะเป็นการตัดต้น เอาละสุดท้ายของพี่แดงเนี่ยอาจจะไม่เหมือนคนทั่วไปนิดนึงนะครับ ของพี่แดงความร่ำรวยในมุมมองของพี่แดงก็คือเรามีเวลาว่างได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำ โดยไม่กระทบทั้งรายรับและรายจ่ายในอนาคตนะครับ ก็คืออยากซื้ออะไรซื้อได้แล้วมันไม่กระทบเงินในอนาคต อยากจ่ายอะไรจ่ายได้โดยที่เงินในอนาคตเราก็ยังอยู่กินอยู่ดีกินดีใช้ได้ในอนาคตเหมือนเดิมนะครับ สามารถดูแลครอบครัวคนรอบข้างให้มีความสุขทั้งร่างกายและก็จิตใจ ความสุขทั้งร่างกายอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องจิตใจด้วยนะครับ เอาละวันนี้ก็เป็นในเรื่องของสี่ข้อคิดที่พี่แดงประสบกับตัวเอง แล้วก็ตกผลึกมาว่าที่เราเป็นอยู่ในทุกวันนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะสี่ข้อนี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้สำหรับเพื่อนเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ